ร่วมรำลึกพระเอกสรพงษ์ชาตรีศิลปินแห่งชาติ พระเอกในดวงใจตลอดกาลที่เพิ่งเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปอดในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี สรพงษ์ชาตรีได้ก่อตั้งมูลนิธิสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ที่หลายคนเรียกขานกันว่าวัดสรพงษ์หรือวัดหลวงพ่อโต ตั้งอยู่ที่ตำบลมิตรภาพ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้ริเริ่มก่อตั้งเมื่อปี สองห้าห้าศูนย์ โดยภายในมหาวิหารสมเด็จพระพุทธจารย์โต โตพรหมรังสี ได้ประดิษฐานรูปหลวงพ่อโต เป็นรูปหล่อทองเหลืองหน้าตักกว้าง แปด เมตร หนึ่ง นิ้ว สูง สิบสาม เมตร และน้ำหนัก หกสิบเอ็ด ตัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ภายในวัดหลวงพ่อโตนี้ประกอบด้วย มหาวิหารเป็นแบบกุฎาคารเรือนยอดเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระพุทธรูป เป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี และวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราช ระหว่างทางเดินไปวิหารหลวงพ่อโต ก็จะตกแต่งเป็นสวนหย่อมสวยงาม มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก ถือว่าเป็นจุดแวะพักที่พลาดไม่ได้เลยหากคุณเดินทางผ่านไปที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา วัดสรพงษ์เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา เอกสรพงษ์ชาตรีเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดด้วยอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกห้า เสียชีวิตเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ที่รดน้ำศพสรพงษ์ชาตรีจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบห้านาฬิกา ที่วัดเทพศิรินทาวาสศาลากลางน้ำ